เดินแบบนี้ นี่ยังนะ นี่ฮะจมก็ต้องจมให้สุดแบบนี้นะครับนะฮะโอ้ปลานิลครับเต็มปากครับตัวใหญ่นะ เต็มปากครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ น้าๆน้องๆ นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้จะกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ กับคอนเซปต์ใหม่นะ ถ้าเหนือเมฆรู้โลกต้องรู้นะครับ ก็วันนี้นะฮะผมมีเทคนิคดีๆในการตกชิงหลิวมานำเสนอเพื่อนๆ เช่นเคยนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากนะฮะมีหลายๆท่านนะได้คอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ของผมนะฮะว่าการไปบ่อเหมาหรือว่าบ่อแข่งเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าควรตกด้วยชุดสายหน้าแบบไหนนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะฮะผมจะมา แนะนำชุดสายหน้านะฮะที่ขึ้นครั้งเดียวนะฮะสามารถตกได้ 3 ลักษณะนะฮะนั่นก็คือบาลานซ์แตะ กินดิบแล้วก็ไม้ตายนะฮะเพียงแค่ลูด line stopper นะฮะวันนี้จะตกด้วยตัว ทุ่นบอลลูนนะฮะ ทุ่นบอลลูนในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับจะใช้ทุ่นตัวนี้นะ ความจริงเนี่ยผมได้เคยทำไว้แล้วนะครับขึ้นชุดสายหน้าครั้งเดียวเนี่ยตกได้3ลักษณะเนี่ยแต่คราวนั้นเนี่ยจะทำเป็น ทุ่นในลักษณะทุ่นข้อสีทุ่น9ข้อสีนะครับผมเคยทำไว้ใน EP ที่ 85 86 นะครับแต่วันนี้จะมาลองตกด้วยทุ่นบอลลูนวิ่งได้นะครับครับผมก่อนอื่นเรามาไขข้อสงสัยให้เพื่อนๆกันก่อนนะครับที่ถามกันเข้ามาว่านะฮะเวลาเราไปตกปลาเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าควรใช้ชุดสายหน้าแบบไหน หรือว่าตก อย่างไรนะครับ เอาแบบส่วนตัวของผมนะครับส่วนตัวของผมเนี่ย เวลาผมไปบ่อเหมาหรือว่าบ่อแข่งเนี่ย เราไม่สามารถรู้ได้ฮะว่าเราควรจะตกแบบไหน วิธีการง่ายๆนะในส่วนตัวของผมเนี่ยคือถามนักตกปลาที่เคยไปตกเนี่ยถามเขาเลยว่านะครับปลาบ่อเนี้ยมันกินในลักษณะแบบไหนบาลานซ์ไม้ตายกินดิบตกจีน ตกหน้างอ ตกลอย อย่างเงี้ยถ้าเราถามเนี่ยเราจะได้คำตอบที่ชัวร์กว่า เพราะว่าเขามีประสบการณ์นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นบ่อเหมาเปิดซิงเนี่ยส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะตกด้วยชุดสายหน้าบาลานซ์แตะเป็นอันดับแรกนะครับเพราะว่าบ่อเหมาน้ำแรกหรือเหมาเปิดซิงเนี่ยปลามันมีปลาจำนวนเยอะเนี่ยตกแบบไหนมันก็กินนะครับ วิธีง่ายๆชั่วโมงน้ำเดือดเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมง ก็หลังจากนั้นเนี่ยผมจะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะฮะก็สังเกตจากนักกีฬาด้านข้างเอาว่าเขาตกแบบไหน สมมติเขาตกไม้ตายอยู่เนี่ยแต่เราตกบาลานซ์เนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนให้ไปตก ไม้ตายตามเขา วิธีการก็จะมีประมาณนี้นะฮะในรูปแบบส่วนตัวของผมนะครับ ผมจะใช้วิธีการสังเกตเอานะครับ แต่ถ้าเป็นนักกีฬาที่เรารู้จักเนี่ยเราก็ถามเขาเข้าไปเลยว่าเขาตกแบบไหนอยู่ เราก็ปรับเปลี่ยนตามนะฮะสไตล์ของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่ fix ตายตัวนะฮะว่าจะตกบาลานซ์แตะเนี่ยก็ตกทั้งวัน แบบนี้ไม่ใช่นะฮะเพราะว่าปลาในแต่ละช่วงเวลานะฮะเช้าบ่ายเย็นเนี่ยมันจะกินค่อนข้างแตกต่างกันนะภาคเช้าเนี่ยอาจจะกินในลักษณะบาลานซ์แตะ สายมาอาจจะกินลักษณะ ไม้ตายกินดิบ หรือว่าลอยยกเหยื่อหรือว่าลอยผิวน้ำนะฮะซึ่งมันจะแตกต่างกันนะฮะผมจะใช้วิธีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เอานะฮะโดยการสังเกตนักกีฬาด้านข้างนะฮะว่าเขาตกแบบไหนอยู่แล้วปลาเขากินดี เราก็จะปรับเปลี่ยนตามเขานะฮะประมาณแบบนี้นะครับ จึงมีวิธีการ ที่ผมคิดค้นขึ้นมานะก็คือการขึ้นชุดสายหน้าครั้งเดียวนะฮะสามารถตกได้ทั้งบาลานซ์แตะไม้ตายแล้วก็กินดิบนะฮะเพียงแค่ลูด line stopper นะครับข้อดีของการขึ้นชุดสายหน้าแบบนี้เนี่ยก็คือมันไม่เสียเวลานะครับมันไม่เสียเวลานะอย่างเช่น ถ้ามันเป็นชั่วโมงน้ำเดือดอยู่เนี่ยเพื่อนๆ ตกบาลานซ์แตะอยู่เนี่ยแต่มันไม่กินนะมันกินลักษณะไม้ตายอยู่เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมาตั้งทุ่นใหม่ใส่ตะกั่วใหม่ ตั้งทุ่นใหม่เนี่ยมันเสียเวลานะครับเพราะว่าชั่วโมงน้ำเดือดมันมีแค่ชั่วโมงเดียวนะการที่เราทำง่ายๆนะทำให้มันง่ายที่สุดนั่นก็คือรูด line stopper แค่จุดเดียวเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนจาก บาลานซ์แตะเนี่ยไปเป็นไม้ตายได้เลย หรือว่าบาลานซ์แตะเนี่ยปรับเปลี่ยนไปเป็นกินดิบสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับเพียงแค่รูด line stopper นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้า วิธีการตั้งทุ่นกันนะฮะแล้วก็วิธีการปรับเปลี่ยนให้ตกได้ใน 3 ลักษณะงานนะครับก่อนอื่นฮะก็ต้องฝากสินค้าของทางช่องไว้ก่อนเลยนะครับก็จะมีตัวเหยื่อนะฮะก็จะมี หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างให้เหยื่อนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไฮเกรดเหนือเมฆนะฮะก็ 2 ตัวนี้ test แล้วนะฮะทั้งบ่อเหมาและบ่อแข่งนะฮะใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับใช้ผสมร่วมกันนะครับก็เราจะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะก็จะเป็นชิ้นเกี่ยวเหนือเมฆนะครับตัวนี้นะแล้วก็จะมีสินค้าอีกตัวหนึ่งนะฮะสินค้าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ทุ่นในลักษณะของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะฮะก็เป็นทุ่นชุดนะทุ่นชุดนี่ก็จะมีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์3นะครับก็จะเป็นเบอร์ 1 ก็จะเป็นลักษณะงานไร้สารนะเบอร์ 2 เบอร์ 3 ก็จะเป็นลักษณะ การตกบาลานซ์ไม้ตายกินดิบตกจีน ตกหน้างอ ตกลอยได้เลยนะครับเบอร์ 2 ก็ใช้กับคันระยะ 2736นะฮะเบอร์ 3 ก็ใช้กับ4554นะครับตกระยะไกลนะแล้วก็มีทุ่นตัวใหม่นะฮะก็จะเป็นทุ่นในลักษณะงานบอลลูนวิ่งได้นะฮะในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับข้อดีของทุ่นตัวนี้นะฮะก็คือเป็นทุ่นที่มีเม็ดโฟมนาโนนะฮะที่วิ่งได้นะครับตัวนี้เนี่ยเวลาไปเจอหมายที่มีคลื่นหรือลมค่อนข้างแรงนะตัวนี้จะช่วยซับแรงตัวคลื่นนะ ขึ้นลงแบบนี้นะฮะทำให้ตัวทุ่นมีอาการค่อนข้างนิ่งนะครับก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือมีเม็ดโฟมนาโนด้านบนนะฮะ2เม็ดนะฮะมองเห็นไกลๆเนี่ยสามารถมองเห็นตัวทุ่นได้ชัดเจนนะครับถ้าเราเห็นตัวทุ่นชัดเจนอาการตัวทุ่นเราก็จะชัดเจนการวัดตัวปลาของเราก็จะแม่นนะครับสามารถได้ตัวปลาได้ค่อนข้างดีนะฮะก็ยังไงนะฮะก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะครับก็อย่างที่ว่านะฮะการทำ YouTube นะฮะช่องของผมเป็นช่องเล็กๆนะครับก็รายได้จาก YouTube ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับการขายสินค้าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะฮะที่จะทำให้ช่อง YouTube ของผมได้เดินทางไปต่อได้นะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้ากันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้ากันนะครับก็สายจากปลายคันนะครับก็จะมาเจอ stop line ตัวบน2ตัวใส่ไว้2ตัวนะฮะตัวหนึ่งเอาไว้ mark ระดับน้ำอีกตัวหนึ่งเอาไว้ล็อกตัวทุ่นนะครับแล้วก็จะมาเจอชุดทุ่นนะก็เป็นที่เสียบทุ่นตัวทุ่นนะเป็นทุ่นบอลลูนวิ่งได้นะครับแล้วก็ เจอ stop line ปิด2ตัวนะครับใส่ไว้2ตัวนะตัวหนึ่งเอาไว้ล็อกตัวทุ่นอีกตัวหนึ่งเอาไว้ mark ระดับน้ำนะครับนะชุดทุ่นนะประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นชุดตะกั่วนะครับชุดตะกั่วผมก็จะใช้เป็นท่อพันตะกั่วเหมือนเดิมนะใส่ stop line ปิดหัวท้ายนะครับประมาณนี้นะ2ตัวนะฮะเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมพันตะกั่วไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมาเจอลูกหมุนเบอร์เล็กสุด 3S 1 ตัวนะครับ ชิ่งหน้านะครับชิ่งหน้าเนี่ยเราจะให้ยาวไม่เกินความยาวของตัวทุ่นนะครับ ตัวทุ่นตัวนี้ยาวอยู่35เซนฮะผมใช้ชิ่งหน้าอยู่10เซน การตั้งแบบนี้นะฮะขึ้นชุดสายหน้าครั้งเดียวเนี่ยสามารถตกได้3ลักษณะเนี่ยตัวชิ่งห้ามยาวเกินตัวทุ่นนะครับก็วันนี้ใช้ชิ่งอยู่10เซนนะครับตะขอใช้เบอร์1นะครับก็ประมาณนี้นะครับในการ ตั้งตกแบบขึ้นครั้งเดียว สามารถตกได้3อาการเราจะขึ้นไว้ประมาณนี้นะครับเหมือนกับทุกครั้งนะฮะที่ผมตกนะผมจะตั้งไว้แบบนี้นะครับเพื่อ การปรับเปลี่ยนที่เร็วขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งทุ่นกันนะครับจะมีวิธีการตั้งทุ่นง่ายๆนะฮะ2ขั้นตอนนะครับเราจะตั้งเป็นลักษณะงาน balance แตะก่อนนะครับที่เหลือหลังจากนั้นเนี่ย เราจะมารูด line stopper เพื่อหา วิธีการปรับเปลี่ยนจะเป็นกินดิบหรือว่ากินไม้ตายนะครับ ประมาณนี้นะครับครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งทุ่นกันนะครับวิธีการตั้งทุ่นนะฮะ ในการขึ้นชุดสายหน้าครั้งเดียวเนี่ยสามารถตก ได้3อาการเนี่ยเราจะตั้งเป็น balance แตะเป็นอันดับแรกนะครับขั้นตอนที่1ก็คือการชั่งตัวทุ่นกับตัวตะกั่วนะครับผมจะตั้งให้สูงหน่อยนะครับการตั้งแบบนี้เนี่ยต้องตั้งให้สูงหน่อยนะครับก็ผมจะตั้งไว้อยู่ใต้ข้อสีแบบนี้เลยนะครับชั่งทุ่นกับตะกั่วนะโดยการใส่ชิ่งหน้าแล้วก็ตะกั่วเข้าไปนะให้มันลอยประมาณนี้นะถ้าเป็นลักษณะ ทุ่นที่เป็นข้อสีเนี่ยเพื่อนๆก็ตั้งไว้สูงหน่อยสัก6ข้อสีขึ้นไปนะครับสัก6ข้อสีนะถ้าสมมติทุ่นเพื่อนๆมี9ข้อสีเนี่ยก็ตั้งไว้สัก6ข้อสีนะครับโดยการโยนลงน้ำเลยครับตั้งไว้ประมาณนี้ตัวนี้ผมได้ตัดตะกั่วรอไว้แล้วนะครับในการ ตั้งเป็นลักษณะงาน balance แตะนะเดี๋ยว โยนลงน้ำเลยครับ ถ้าเป็นทุ่นในงานลักษณะบอลลูนเนี่ยเราจะตั้งไว้สูงหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะ โยนลงไปในน้ำเลยครับชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วนะครับ ให้ เม็ดบอลลูนสีเขียวนะฮะอยู่ใต้ข้อสีเหลืองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะถือว่าใช้ได้แล้วครับ ครับขั้นตอนที่1ครับจบลงไปนะต่อไปเป็นขั้นตอนที่2นะฮะขั้นตอนที่2ก็คือการหาระดับน้ำจุดตกนะฮะโดยการใส่ยางลบเข้าไปนะครับ ก็คือการตั้ง balance แตะทั่วไปเนี่ยแหละฮะตั้ง balance แตะทั่วไปนะ แต่มันจะมี trick ง่ายๆนะฮะ trick ง่ายๆนะฮะเพียงแค่รูด line stopper นะสามารถ ตกเป็นกินดิบได้ตกเป็นไม้ตายได้เลยนะครับก็ตั้งเป็น balance แตะก่อนเนาะ ยืนไปเลยครับ balance แตะเนี่ยเมื่อกี้เราตั้ง ทุ่นกับตะกั่วไว้ประมาณนี้ balance แตะเนี่ยเราจะ ให้มัน แตะสูงหน่อยนะครับก็ประมาณ ให้3เมตรเรียงเท่ากันนะครับถ้าเป็นทุ่นข้อสีเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ3ข้อสีก็คือตั้ง6ตก3ถ้าเป็นทุ่นข้อสีนะให้เพื่อนๆตั้ง6ตก3นะครับแต่ถ้าเป็นงานบอลลูนของผมเนี่ยข้อสีมันจะไม่มีทุกจุดนะก็ตั้งไว้ที่ล่างตัว ข้อสีสีเหลืองนะฮะตกจริงก็ตกไว้ที่ประมาณ3เมตรเรียงเท่ากันนะครับ ก็ประมาณตั้ง6ตก3นี่แหละครับประมาณตั้ง6ตก3นะ ในการโยนลงไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะ ทำการโยนลงไปเลยครับ ไม่โยนสุดสายนะฮะก็ตั้งเหมือน balance แตะทั่วไปนะครับไม่โยนสุดสายนะ ให้มันโผล่ขึ้นมาในลักษณะ3เม็ดเรียงเท่าๆกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วครับประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะ ครับขั้นตอนที่2นะในการตั้ง balance แตะจบลงไปนะครับต่อไปเราจะทำการลูด line stopper นะฮะด้วยชุดสายหน้าแบบ balance แตะเนี่ยลูด line stopper ปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็น ลักษณะงานตกกินดิบทันทีนะครับก็วิธีการง่ายๆนะฮะก็นำสายมาทาบกันในลักษณะแบบนี้นะทาบกันนะครับโดยให้ชุดตะกั่วกับชุดทุ่นเนี่ยอยู่เท่ากันในลักษณะแบบนี้นะครับอยู่เท่ากันนะ อยู่เท่ากันเสร็จปุ๊บนำตัวชิ่งหน้ากับสาย main หลักเนี่ยมาทาบกันในลักษณะแบบนี้นะแล้วก็ลูด line stopper ตัวบนนะฮะตัวบนตัวเดียวนะครับลูด line stopper ตัวบนตัวเดียวนะให้มาเท่ากับตัวตะขอ ให้มาเท่ากับตัวตะขอแบบนี้นะฮะแค่นี้ stop line ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลักษณะงานกินดิบขึ้นมาทันทีนะครับวิธีการจะตกกินดิบก็ง่ายๆฮะลูด ชุดทุ่นขึ้นมานะครับโดยทิ้งตัวล่างสุดไว้1ตัวนะครับ ลูดขึ้นมาปุ๊บ แค่นี้ฮะก็จะเป็นลักษณะการตกกินดิบแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆตกกินดิบอยู่แล้วอยากกลับไปตกในลักษณะ balance แตะก็ดึงลง ทิ้งตัวบนไว้เหมือนเดิมนะฮะตัวบนเนี่ยจะเป็นลักษณะกินดิบละ ตัวเนี้ยก็ mark ตัวล่างไว้1ตัวตัวบน1ตัวนะตัวล่างก็จะเป็นลักษณะ balance แตะตัวบนก็จะเป็นลักษณะงานกินดิบแค่นี้ฮะง่ายๆฮะ นะฮะลูดขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะงานกินดิบเหมือนเดิมแต่การตกกินดิบนะฮะในลักษณะแบบนี้นะครับตัวทุ่นของเราเนี่ยจะยกขึ้นสูงหน่อยนะครับจากที่เราตั้งชั่งทุ่นกับตะกั่วไว้ครั้งแรกนะอยู่ที่ใต้ข้อเหลืองแบบนี้นะ การตกกินดิบแบบนี้ มันจะยกทุ่นขึ้นสูงหน่อยเนื่องจากนะตอนที่เราชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วครั้งแรกเนี่ยมันมีน้ำหนักของชิ่งหน้ากับตัวตะขออยู่นะครับพอเราลูด line stopper ให้เป็นลักษณะงานกินดิบปุ๊บเนี่ยตัวสายชิ่งหน้ากับตัวตะขอเนี่ยมันได้นอนพื้นเป็นลักษณะตัว J แบบนี้ทำให้น้ำหนักของตัวสายหน้ามันหายไปนะเลยทำให้ตัวทุ่นมันยกขึ้นหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นทุ่นข้อสีเนี่ยจากที่เราตั้งไว้6ข้อสีเนี่ยมันอาจจะโผล่ขึ้นมา7 ถึง 8 ข้อสีแล้วแต่ว่าตัวทุ่นตัวนั้นเนี่ย มีแรงการยกตัวมากน้อยแค่ไหนนะฮะก็ประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการที่จะทำให้เป็นลักษณะไม้ตายไม้ตายก็ง่ายๆฮะเพื่อนๆลูดตัวทุ่นขึ้นมาตรง line stopper ที่เป็นลักษณะกินดิบเลยนะครับแล้วก็ เพิ่ม ตะกั่วเข้าไปที่ ชุดพันตะกั่วนะฮะที่ท่อพันตะกั่วให้เป็นตะกั่วหนักเลยนะครับก็แค่เพิ่มเข้ามาง่ายๆแบบนี้นะครับ เพิ่มเข้ามาง่ายๆแบบนี้จากที่เราตั้งเป็นกินดิบนะฮะตัวตะกั่วมันจะลอยจากพื้นประมาณนี้เป็นลักษณะตัว J นะพอเราใส่ตะกั่วหนักปุ๊บตะกั่วมันจะนอนพื้น พอตะกั่วมันนอนพื้นเนี่ยมันก็จะกดตัวทุ่นลงมาในลักษณะประมาณนี้นะครับประมาณ3 เมตรเรียงนะฮะหรือว่าอาจจะสูงประมาณนี้ก็ได้นะฮะแล้วแต่ว่าเราโยนเหยื่อเนี่ยไปตกจงใกล้ๆจุดที่เราหาระดับน้ำจุดตกครั้งแรกไหมนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะการตกแบบนี้เพื่อนๆควรจะทอยเหยื่อให้อยู่ใกล้ๆจุดเดิมให้มากที่สุดนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปหลักการนะฮะในการขึ้นชุดสายหน้าครั้งเดียวนะฮะสามารถตกได้3อาการนะฮะนั่นก็คืองาน balance แตะไม้ตายกินดิบนะครับหลักการง่ายๆนะก็คือขึ้นชุดสายหน้าให้เป็นลักษณะงาน balance แตะก่อนนะครับเป็นงาน balance แตะ ชิ่งหน้าจะต้องไม่ยาวกว่าตัวทุ่นนะครับจะต้องไม่ยาวกว่าตัวทุ่นนะ พอได้ลักษณะงาน balance แตะเสร็จแล้วเนี่ยนำสายมาทบกันนะครับมาทบกันให้ตัว ชุดตะกั่วกับชุดทุ่นเนี่ยอยู่ในระนาบที่เท่ากันนะครับแล้วดึงตัวชิ่งมาทาบกับสาย main หลักนะฮะแล้วก็ลูด line stopper ตัวบนสุดให้มาเท่ากับตัวตะขอแค่นั้นก็จะเป็นงานในลักษณะงานกินดิบแล้วนะครับถ้าจะตกเป็นงานลักษณะไม้ตายเพื่อนๆก็แค่ใส่ตะกั่วเพิ่มเข้าไปนะฮะแล้วลูดตัวทุ่นมาตรง stop line ที่จะเป็น งานกินดิบก็แค่นั้นนะครับเราจะ mark ไว้2จุดนะ stop line ตัวล่างนะก็จะเป็นงานลักษณะงาน balance แตะนะครับ stop line ตัวบนนะครับก็จะเป็นงานลักษณะกินดิบกับงานไม้ตายนะครับไม้ตายก็เพิ่มตะกั่วเข้าไปตรงชุดพันตะกั่วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังงงนะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใน EP ที่ 86 ได้นะครับผมได้ทำไว้นะฮะในหลอดแก้วนะในหลอดแก้วอันนั้นจะเห็นภาพชัดเจนนะฮะว่าอาการของชุดสายหน้าจะเป็นอย่างไรตัวทุ่นจะเป็นอย่างไรเพื่อนๆเข้าไปดู EP นั้นนะครับผมได้ทำไว้แล้วนะในการ ขึ้นชุดสายหน้าเดียวนะสามารถตกได้3อาการนะครับก็ส่วนวันนี้ผมจะมาตกสัก2อาการแล้วกันนะฮะให้เพื่อนๆเห็นนะจะตกในลักษณะงานไม้ตายกับงานกินดิบแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวทุ่นมันจะยกขึ้นสูงหน่อยนะครับ จะได้เห็นอาการของตัวทุ่นบอลลูนวิ่งได้นะในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาการตัวทุ่นกันนะครับก่อนอื่นเรามาผสมเหยื่อกันก่อนเลยนะครับผสมเหยื่อกันก่อนเนาะ ก็ตัวนี้ใช้เป็นไฮเกรดเหนือเมฆครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ตกเล่นก็ผสมไม่เยอะนะสักครึ่งซองก็พอนะครับ1ซองเนี่ยของผมเนี่ยมันจะ ครึ่งกิโลนะครับซองละครึ่งกิโลนะ ก็อัตราส่วนนะ ถ้าผสมทั้งหมด1ซองเนี่ยเราจะใส่หัวเชื้อชิปเนี่ย1กำมือนะครับวันนี้เราผสมครึ่งซองเนี่ยเราก็ใส่หัวเชื้อชิปสักครึ่งกำมือนะฮะครึ่งกำมือ ใส่เสร็จปุ๊บก็คนครับ คนให้ตัวเหยื่อเข้ากันก่อนนะครับ จะผสมเป็นผงนิ่มๆก่อนนะครับโดยการใส่น้ำเข้าไปนะครับ ใส่น้ำเข้าไปนะเพื่อนๆเสร็จปุ๊บใส่น้ำแล้วก็เขย่านะครับอย่านวดนะ ใช้มือคนนะครับเพื่อตีให้เป็นผงนะ ใช้มือคนเพื่อตีให้เป็นผงนะครับ ประมาณนี้ตัวนี้จะเป็นเหยื่อหลักนะเอาไว้อ่อยด้วยนะครับ แล้วก็ ชิ้นเกี่ยว เหนือเมฆวันนี้ไม่ผสมดีกว่านะฮะเปลืองนะฮะใช้เป็นนวดนิ่มเอาเลยก็ได้นะฮะใช้เป็นนวดนิ่มเลยก็ได้นะก็เอามาสักหนึ่งกำมือนะฮะ แล้วก็นวดกับน้ำนะครับ วันนี้ไม่ผสมไอตัว ชิ้นเกี่ยวเหนือเมฆนะเพราะว่ามันเปลืองครับจะใช้ในการแข่งขันนะส่วนใหญ่นะ ตัวนี้นวดนิ่มได้เลยครับเป็นตัวชิ้นเกี่ยวด้านในนะครับ นวดให้นิ่มๆเลยนะครับ ถ้ายังไม่นิ่มก็ใส่น้ำเพิ่มนะ ลักษณะแบบนี้ครับสองส่วนนะ ตัวนี้เป็นชิ้นเกี่ยวตัวนี้เป็นตัวเหยื่อหลักใช้อ่อยนะครับ ประมาณนี้นะ วิธีการ เกี่ยวเหยื่อนะฮะตอนนี้ผมตกในลักษณะงานกินดิบอยู่นะครับเพราะว่านำตะกั่วออกแล้วนะครับตกในลักษณะงานกินดิบเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูอาการนะฮะลักษณะการกินดิบนะตกกินดิบนะด้วยทุ่นบอลลูนนะครับ ก็ใส่เม็ดนวดนิ่มเข้าไปด้านในประมาณนี้แล้วก็นำผงมาจับจีบไว้เลยนะครับ ตรง นวดนิ่มนะครับ ประมาณแบบนี้ครับ โยนไปตรงจุดที่เราตั้งระดับน้ำเลยนะครับพยายามโยนให้อยู่จุดเดิมนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูอาการตัวทุ่นกันนะครับ นี่ตกในแบบลักษณะกินดิบอยู่นะครับก็ตัวทุ่นก็จะยกขึ้นสูงหน่อยนะครับตามสูตรนะตามสูตรนะเพราะว่าตัวทุ่นของผมเนี่ยแรงยกตัวค่อนข้างสูงนะครับ แรงยกตัวค่อนข้างสูงนะ มีอาการตอกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูอาการนะฮะ มีการ เข้าเล่นเหยื่อแล้วครับเข้าเล็มเหยื่อแล้วครับ ตกแล้วครับ ไม่รอดครับแบบนี้ครับ ไม่รอดครับ ปลานิลครับเต็มปากครับ ปากครับเต็มปากตัวนี้ เนี่ยฮะงานในลักษณะการตกกินดิบครับ สวยงาม เราตกแบบ กินดิบนะครับนี่กินดิบนี่ตัวทุ่นก็จะยกขึ้นมาสูงหน่อยนะครับ นี่ฮะ ฮะตามสูตรครับ ลักษณะกินดิบนี่ตัวทุ่นจะยกขึ้นสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าชิ่งหน้ากับตัวตะขอน้ำหนักมันหายไปนะอาการของ กินดิบเนี่ยก็จะมีทุกอาการนะฮะตอกจมยกเหยื่อหรือว่าพาทุ่นเดินนะครับ ก็จะมีทุกอาการนะครับก่อนนี้จะให้เพื่อนๆได้เห็นตัวทุ่นเฉยๆนะฮะว่ามันจะขึ้นมาสูงประมาณไหนนะ มีอาการแล้วตอกแล้ว ตอกแบบนี้ไม่รอดครับเห็นไหมครับตอกแบบนี้ไม่รอดครับนี่ฮะปลานิลครับเต็มปากครับ นี่ฮะเต็มปากครับ สวยงามครับ ปากบนนะฮะ ลักษณะการตกกินดิบนะให้เพื่อนๆดูอาการของตัวทุ่นเฉยๆนะว่าจะขึ้นมาประมาณไหนนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเรามาดู อาการของไม้ตายนะครับไม้ตายก็ใช้ stop line ตัวเดิมนะครับที่เป็นลักษณะงานกินดิบนะใส่ตะกั่วหนักเพิ่มเข้าไปนะครับที่ท่อพันตะกั่วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูอาการของ ไม้ตายกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะก็ เหยื่อก็เหมือนเดิมครับใส่ นวดนิ่มเข้าไปด้านในนะแล้วก็ตัวผง จับจีบไปด้านนอกนะครับเหมือนเดิมนะ เป็นตัวอ่อยนะเป็นเหยื่อหลักนะเอาไว้อ่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการตัวทุ่นกันนะครับ ก็พยายามโยนให้อยู่จุดเดิมนะครับ ถ้าโยนจุดเดิมเนี่ยตัวทุ่นมันก็จะมีอาการที่ชัดเจนนะครับ โยนให้ใกล้ๆจุดเดิมที่สุดนะครับ ตอนนี้ตัวทุ่นก็จะโผล่ขึ้นมาอยู่ราวๆประมาณ2 เมตร3 เมตรนะฮะ3 เมตรนะ3 เมตร2 เมตรนิดๆนะฮะ ประมาณ3เกือบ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 3 เมตรเรียงนะครับ เพราะว่าตัวตะกั่วเราอะกดตัวทุ่นลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาการกันนะครับ ตามสูตรฮะมีอาการตอกแล้วครับ อ๋อถ้าจมนี่ก็จมให้สุดๆนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยอาการไม้ตายอาการที่ชัวร์ที่สุดก็คือการยกนะครับ ถ้ามีอาการจมเนี่ยต้องจมให้สุดดอกนะครับ พาเข้ามาเล็มๆเฉยๆนะครับ มีการตอกจมนะ พาทุ่นเดินแบบนี้ ขึ้นมาอยู่ครับ ดูครับดูครับ พาทุ่นเดินแล้วครับพาทุ่นเดินแล้วครับ พาทุ่นเดินแบบนี้ นี่ยังนะ นี่ฮะจมก็ต้องจมให้สุดแบบนี้นะครับนะฮะโอ้ปลานิลครับเต็มปากครับตัวใหญ่นะตัวนี้ ไซส์ใหญ่นะ สวยงามครับตัวนี้เต็มปากครับ โอ้ครับเต็มปากครับเนี่ยฮะ ไซส์ใหญ่ครับเต็มปากครับ ปากข้างนะตัวนี้ เต็มปากครับ ไปเป็นลักษณะ ไม้ตายนะครับ ก็พยายามโยนให้มัน อยู่จุดเดิมนะครับ จะให้ดูอาการของตัวทุ่นนะ ตัวทุ่นก็จะกดลงนะครับในลักษณะแบบนี้นะก็จะเหลืออยู่ประมาณ2 เมตรนะครับ 2-3 เมตรนะแล้วแต่ระดับพื้นบ่อนะพื้นบ่อมันบางทีมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับก็จะเป็น ในงานลักษณะไม้ตายนะฮะแน่นอนนะแบบนี้นะไม้ตายนะครับ ปกตินะเพราะว่าพื้นบ่อแต่ละที่เนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันนะเราทอยเหยื่อไม่อาจจะไม่ตรงจุดเดิมนะครับ มีอาการแล้วครับ มีการตอกๆนะมีการยกนะ ยกแบบนี้ครับไม่รอดนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยฮะไม้ตายครับอาการของไม้ตายนะถ้ายกเหยื่อนี่ไม่รอดครับ บอกเลยโอ้ไซส์ใหญ่ครับ อันนี้อาจจะไซส์ 8-9 ขีดน่าจะมี สวยงามครับตัวนี้9 ขีดมีแน่นอนครับ สวยงาม ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปอาการตัวทุ่นกันนะครับวันนี้ตกแบบขึ้นชุดสายหน้าครั้งเดียวนะสามารถตกได้3อาการนะครับ บาลานซ์ไม้ตายกินดิบนะครับก็อาการที่เห็นได้ชัดนะครับก็ จะมีทุกอาการนะครับ ทั้งอาการตอกจมอาการยกแล้วก็อาการเดินนะครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆตกในลักษณะแบบไหนอยู่นะครับถ้าตกในลักษณะไม้ตายก็อาการหลักๆก็จะเป็นการยกซะส่วนใหญ่นะครับก็ถ้าเป็นบาลานซ์ก็จะเป็นลักษณะการตกจมนะครับถ้าเป็นกินดิบนี่จะมีทุกอาการเลยนะครับอาการยกอาการเดินแล้วก็อาการจมนะครับก็อาการหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับการตกด้วยชุดสายหน้า ขึ้นครั้งเดียวเนี่ยตกได้3ลักษณะเนี่ยผมว่าเหมาะกับการตกบ่อเหมาที่เป็นชั่วโมงน้ำเดือดนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลานะฮะในการปรับเปลี่ยนชุดสายหน้านะฮะสมมุติว่า เราตก บาลานซ์อยู่แต่มันกินช้ากว่าเพื่อนด้านข้าง เพื่อนด้านข้างเขาตกในลักษณะไม้ตายหรือกินดิบอยู่เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ง่าย ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมไปบ่อเหมาเนี่ยชุดสายหน้าแรกที่ผมจะใช้นั่นก็คือการตกในลักษณะบาลานซ์แตะนะครับเพราะว่ามันจะปรับเปลี่ยนไปเล่นได้หลายลักษณะนะครับก็ทางช่องก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะคงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆ ไม่มากก็น้อย เพื่อนๆก็ลองศึกษาแล้วเอาไปปรับใช้กันดูนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้อีกรอบหนึ่งนะครับนั่นก็มีไฮเกรดเหนือเมฆนะครับแล้วก็หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างให้เหยื่อ ตัวนี้ test แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นบ่อเหมาหรือว่าบ่อแข่งมีผลงานแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีชิ้นเกี่ยวเหนือเมฆอยู่นะครับแล้วก็สินค้าอีกตัวหนึ่งนะฮะก็จะเป็นทุ่นในงานลักษณะของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะฮะก็จะมีทุ่นชุดนะเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์1ก็จะเป็นลักษณะงานไร้สารนะครับใช้กับเม็ด8 2 7นะครับแล้วก็เบอร์2ใช้กับ งานบาลานซ์ไม้ตายกินดิบตกจีนตกลอยตกหน้างอได้หมดนะใช้กับคันระยะ 2736นะครับเบอร์3ก็ใช้กับคันระยะ4554นะครับได้ทุกงานนะครับแล้วก็ทุ่นตัวใหม่นะก็จะเป็นทุ่นในลักษณะ บอลลูนวิ่งนะในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะที่ผมใช้ในการถ่ายทำวันนี้นะครับทุ่นตัวนี้มองเห็นไกลๆเนี่ยค่อนข้างมองเห็นชัดเจนนะครับถ้าเราเห็นตัวทุ่นชัดเจน อาการตัวทุ่นของเราก็จะชัดเจน การวัดปลาของเราก็จะแม่นนะครับ สามารถได้ตัวปลาได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับสินค้าของทางช่องนะฮะยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะต้องฝากไว้อีกอย่างนะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์นะฮะปัญหาเกี่ยวกับการตกปลาของเพื่อนๆเข้ามาในช่อง YouTube ได้นะฮะหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหนเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้หมดเลยนะครับคอมเมนต์ไหนที่เป็นประโยชน์กับนักตกปลาเนี่ยผมจะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ